สวัสดีค่ะ มาดูว่าทำอะไรกันอยู่มืดๆ
จุ้มเหม่งกับเสือน้อย กินอาหารเม็ดอยู่คนละข้างขา
ชอบเหรอเสือ
เสือน้อยกินฝั่งนี้
เสือชอบเหรอ
จุ้มเหม่งกินฝั่งนี้
เสือชอบเหรอ
ต้องเอาขากั้นไว้
เสือชอบเหรอ เออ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 เสือชอบเหรอ
ไม่ ไม่งั้น
ชอบใช่ไหม
ไม่งั้นเสือน้อยจะกลัวจุ้มเหม่ง แต่จุ้มเหม่งเขาไม่กลัวหรอก
แต่จี้หมิงไม่กลัวแต่จี้หมิงชอบร้อง ว่าห้อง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 
จุ้มเหม่งไม่กลัว
พอกินเสร็จแล้วก็จะข้ามไปกินของพี่
อะ
ของจี้หมิงหมดแล้วเติมให้จี้หมิงหน่อย
พี่ พี่ยิ่งกลัวกลัวอยู่
เฮ้ย
ปูนซีเมนต์แถวนี้ไม่สกปรกหรอกค่ะล้างทุกวัน มุดไปใต้ขา มุดมาใต้งาม
ไม่ต้องกลัวลูก
มุดมาใต้ขาเลย
ไม่เป็นไรนะ
มากินของพี่เสือน้อยเฉยเลย มากินของพี่เสือน้อยเฉยเลย ตอนนี้เป็นเวลา ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ยังเล่นอยู่กับเด็กๆอยู่ที่ตึกอยู่เลยค่ะ <laughs> เสือน้อยก็ มอง
ขอเข้ามานี่ก็แล้วกันนะ
มอง มองน้องเหม่ง
จะน้อยนี่ของหนู
มองน้องจุ้มเหม่งกินอาหารตัวเองเฉยเลย <laughs> กินไปเรื่อยเปื่อยจุ้มเหม่ง
กินสิ
<laughs> จุ้มเหม่งกินไปเรื่อยเปื่อย <laughs> อยู่ใต้ขาแม่นะคะเนี่ย
มันนอนไม่ใช่เหรอ
<laughs> อยู่ใต้ขาเลยค่ะมุดออกมากินเลยค่ะ
มันนอน
<laughs> ทำอะไรกันเด็กพวกนี้
กินสิอันเนี้ยของหนู
เสือน้อย <laughs> เอา พี่พี่ทับทิม ให้อาหารพี่เสือน้อย แต่เสือน้อยก็ไม่กิน กินไหมลูก กินไหม
กินแล้ว
กินแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> พี่ทับทิมใจดีจังเลย ดูแล
นี่ฉันกินหมดแล้วเติมให้
ดูแลพี่เสือน้อยด้วย ส่วนเจ้าจุ้มเหม่ง <laughs> กำลังเพลินอยู่กับอาหารเม็ดของเสือน้อย <laughs> ดูเขากินสิคะเสียง
กินต่อเลยลูก
เสียงเคี้ยวเขา
กินต่อเลย
ควับกับควับครับ
เนี่ยเนี่ย
<laughs> เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนี่ก็มีความสุขนะคะเนาะ ทำให้ไม่เหงา
เนี่ยอยากกินอีกเหรอ หิวใช่ไหม มาเดี๋ยวเติมให้เร็วๆ
<laughs> กินอีกไหมลูก กินอีกไหมกินอีกไหมพี่ทับทิม เอาใส่ฝาให้
กินดีๆนะอย่าให้หก
แบ่งแบ่งกัน แบ่งแบ่งเทลงตรงนี้ไม่เปื้อนค่ะเนี่ย ตรงนี้มันจะเปื้อน แถวข้างบนนี่ไม่เปื้อน
ข้างบนอาจจะเปื้อนนิดหน่อย
น้องจุ้มเหม่งกินอาหารแมวค่ะวันนี้ กำลังเพลินเลยเคี้ยวงอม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  ไม่ต้องใส่ถาดใส่อะไรละ
แมง ว่าจะหมดแล้วจะเติมให้ใหม่
ข้าง <laughs> ข้างตึกนี่สะอาดค่ะเพราะลาดสาดน้ำทุกวัน ไม่มีฝุ่น <laughs> ขำจุ้มเหม่ง กินไปเรื่อยเปื่อย เขาจะท้องอืดไหมล่ะลูก
กินแค่นี้ก็พอแหละ
เขาจะท้องอืดไหมเขาจะเขาจะปวดท้องไหม
เดี๋ยวเป็ดอย่าไปแย่งน้องหนูนะ
เขาจะปวดท้องไหม เพราะว่ารู้สึกว่าเขากินเยอะแล้ว
เอากินกิน กินต่อดิ
แต่เดี๋ยวเขาอ้วนเหมือนเสือน้อย <laughs> ฟังเสียงเขากินสิคะน่าอร่อยน่าอร่อย
หมดแล้วเหรอลูก
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมจุ้มเหม่ง
พอกินของตัวเองหมด ก็จะไปแย่งพี่เสือน้อย พี่ทับทิมไม่ยอมให้แย่ง กำลังซนน่ารักตามประสาน้องหมาเด็กค่ะ
เหลือไหม
เริ่มจะเข้ากันได้แล้วค่ะกับเสือน้อย
นี่หน่อย โอเคอิ่มแล้วใช่ไหม
<laughs> ดู เดินไปหาเสือน้อยอีกแล้ว
เฮ้ย
ข้างล่างไม่ต้องให้
พื้นข้างล่างไม่ค่อยสะอาดค่ะ ต้องการให้น้องให้ข้างบน ขอโทษที่ภาพวิดีโอวันนี้ไม่สว่างนะคะ
กลัววะ
ไม่ชัดเจนนัก แต่เห็นว่าเป็นความน่ารักระหว่างน้องแมวน้องหมาและเด็กนะคะ ขอบคุณที่ชมค่ะ